วัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For นะครับ วันนี้เป็นวันที่ 5 กันยายนนะครับ เราก็เปิดเกมที่เรารักฮะช่วงเที่ยงๆนะ พบกับสมรภูมินักฆ่านะฮะ การันตีสกินใหม่ของเพนนะฮะ ภายใน 349 คูปองนะ แล้วรางวัลใหญ่ของกิจกรรมนี้นั่นคือสกิน Scabrade Kyuren นะครับ เป็นสกินระดับ Miracle ของคิวเลนนะ ก่อนไปรับชมคลิปไง ฝากฮะ กดไลค์นะ ถ้าคุณดูแล้วชอบนะครับ แล้วก็ถ้าคุณอยากเจอผมอีกนะ ฝากกด Subscribe ฮะ แล้วสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดการอัปเดตในช่องนะ เวลามีสกินอะไรใหม่ช่องผมจะเข้าก่อนนะ ก็จัดกระดิ่งกุ้งกิ้งไปเลยหนึ่งตับนะฮะ โอเค ไปเราไปดูกันนะครับว่า 349 วันนี้กิจกรรมมันเล่นยังไงนะครับ อันดับแรกเขาจะให้เลือกรางวัลใหญ่ 3 อันนะ ซึ่งผมไม่มีสกินอะไรที่เลือกได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นลูกแก้วอีกแล้วครับท่านนะครับ แล้วก็สกินคิวเลนของผมก็มีแล้ว ก็จะได้เป็นลูกแก้ว 30 ลูกแทนนะครับ โอเค เรามาดูกันว่าเราได้สกินเพนได้ไงนะครับ 4 ช่องเนี่ยมันจะได้เป็นกล่องอัญเชิญ และรูปโปรไฟล์ ซึ่งกล่องอัญเชิญผมเข้าใจว่ามีโอกาสสุ่มได้สกินคิวเลนทันทีนะ เพราะฉะนั้นเวลาคุณเปิด 4 ช่อง คุณไปเปิดกล่องอัญเชิญก่อนไม่แน่ใจ เดี๋ยวสรุปท้ายตอนท้ายนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นผมอะอยากได้แน่ๆคือ 10 ช่องนะครับ แล้วก็ผมไปดูแล้วว่าผมยังไม่มีท่าเต้นนะครับ เดี๋ยวจะสุ่มไปให้ถึง 12 ช่องไปเลยนะครับ โอเค ไปดูกันว่าเราจะยังไงนะฮะ ไม่ลำใหญ่นะ เปิด 5 ครั้งแรกนะครับ 74 คูปองนะ ไป เดี๋ยวราคาเหมาสกินคิวเลนเนี่ย เป็นยังไงเดี๋ยวผมหาข้อมูลมาแล้ว pin ตรงใต้คอมเมนต์ให้นะครับยังไงก็อ่านไปได้ไปอ่านกันได้ 10 ช่องตอนนี้คือ 275 นะ โอเค ก็คือตอนนี้เราใช้ไป 349 แล้ว เราได้แถมลูกแก้วมาอีก10 เม็ดด้วยนะครับ โอเค อ่ะ ผมไปอีก 2 ช่อง 349 ถ้าเต้นคือ 148 เชียวนะ ซึ่งเยอะนะ แต่ว่าอันนี้สุ่มให้ดูนะครับ สมมติว่า 15 ช่องเนี่ย จะใช้ถึง 405 นะ รวมกับ 349 เมื่อกี้ 700 นะฮะ ถ้าครึ่งกระดานคือ 700 กว่าแล้วนะ ผมเข้าใจว่าไม่ควรเกิน 3,000 นะสำหรับคิวเลนตัวนี้นะครับ โอเค อ่ะ ผมเอา 12 ช่องนะครับ เดี๋ยวไปให้ดูว่าไอ้กล่องทั้งหลายแหล่เนี่ยมันคือยังไงนะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปรีวิวสกินเพนใน part ต่อไปนะครับ ไป เราไปรับของขวัญกันเลย หวังว่ามันจะส่งเร็วหน่อยนะ โอเค อ่ะ อันนี้เป็นกล่องที่รับหลังสุดนะครับ มีโอกาสได้รับ skin Miracle ของคิวเลนนะ skin ถาวร 1% นะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนกับเพชรนะฮะเพราะฉะนั้นเหมือนที่ผมบอกฮะเปิดแค่4ช่องเนี่ยคุณมาลุ้นตรงนี้ก่อนเลยนะ โอเคจะได้ไม่เสียเที่ยวนะฮะเผื่อได้นะโอเค แล้วมันก็ไม่ได้ครับโอเคขอรับ skin เพนไปเลย
รู้สึกไหมว่าวิญญาณของเจ้ากำลังสั่นสะท้าน
นี่ดูหน้าโหลดครับโอ้โหเป็นจีนๆนะ แต่อันนี้มันไม่ใช่ collab ของ HOK ใช่ไหมอันนี้มันมากับ Valor Pass ในประเทศอื่นๆนะครับแต่ประเทศเราขายแยกนะ นี่แล้วไม่มีกรอบโปรไฟล์เลยเพื่อน อันนี้อะไรฮะรูปโปรไฟล์หยินหยาง ซึ่งเข้าใจว่า มีแล้วนะ โอเคอ๋ออาจจะยังไม่มีครับรูปนี้ รูปมันคล้ายๆริกเตอร์นะโอเคแล้วก็อันนี้เป็นโหอันนี้คือกล่อง12ช่องนะครับมีโอกาสได้รับ skin ถาวรคือ 5% เลยนะเหมือนล่อเราอีกนิดนึงอ่ะอีก100กว่าบาทนะแต่ก็โอเคพอได้ลุ้นฮะ อันนี้จะได้ท่าเต้นนะครับ อ้าวซึ่งผมก็ไม่ได้อะไรเลยนะ โอเค แล้วนี้คืออะไรท่าเต้นนะฮะ นี่ ไปได้ท่าเต้นเดี๋ยวจะโชว์ท่าเต้นให้ดูนะครับ โอเคนอกนั้นก็ไม่ได้มีอะไรสลักสำคัญฮะรับทั้งหมดเลย โอเคได้ลูกแก้ว10ลูกด้วยนะ ไปเราไปดูที่ท่าเต้นของคิวเลนนะครับ นี่เราถอดให้หมดนะครับแล้วก็เราใส่ท่านี้ นี่เป็นท่าแบบไร่รำฮะ นี่เหมือนเรียนกระบี่กระบองยึกยักจ้วงแทงนะฮะโอเค ก็เป็นท่าที่แรที่สุดนะตอนนี้นะทำไมมันไม่มีแท็กอันติมง ultimate ให้ซะหน่อยนะครับ โอเคต่อไปเราจะไปดู skin ของเพนนะครับว่ามันจะ
ฟังสิ
สวยงามแค่ไหน
นี่คือวิญญาณประสานเสียงของข้า
รีวิวคร่าวๆนะครับ ที่มีเอฟเฟกต์นะเข้าใจว่ามันมีเพนเนี่ยตอนนี้มีอยู่5 skin นะครับ
รู้สึกไหมว่าวิญญาณของเจ้ากำลัง
อันนี้ก็ไม่มีเอฟเฟกต์มีเอฟเฟกต์แค่ skin เดียวคือ skin ที่มากับ Valor Pass นะครับ
รู้สึกไหม ว่าวิญญาณของ เจ้ากำลังสั่นสะท้าน
Vampire Doctor นะเป็น skin สีเอฟเฟกต์สีแดงจางๆนะใช้ได้เหมือนกันแบบศัตรูไม่ค่อยเห็นนะครับเวลาพุ่งมานะ โอเคแต่ว่าเหมือนช่วงนี้มันปรับให้ชัดขึ้นนิดนึงแล้ว
รู้สึกไหมว่าวิญญาณของเจ้ากำลังสั่นสะท้าน
และอันนี้เป็น skin พระเอกของเราคือ Mystic Outrider Paine นะครับไปสวมใส่และไปทดลองกันเลย โอเค ไปฮะเข้าใจว่าไม่มีท่าวาร์ปนะเพราะมันเป็นแค่ limited ม่วงนะครับ นี่ก็เงาเงาไปครับ โอเคไปดูที่ตัวโมเดลเนี่ย มันเหมือนเป็นแบบ คนเลี้ยงอะไรอ่ะ เหมือนแบบมีปีกตรงข้างหลังนะฮะ
ผู้ฟังที่ดีนั้นหายากกว่าผู้แสดงที่ดีซะอีก
โอเค แล้วก็ skill หนึ่งนะฮะทิ้งร่างเงาโอ้เงาเป็นสีทองนะ โอ้สวยสวยสวยเงาใช้ได้นี่โอ้โหแล้วมีแบบว่า มีควันพวยพุ่งอยู่ที่เงาตัวเองด้วยนะ ใช้ได้อยู่นะ โอเค ประมาณนี้นะ skill หนึ่ง skill สองคือสร้างวงมารอบๆใบนะฮะ
การปฏิเสธ
โอ้โห โอ้โห เอ้ย ใช้ได้อยู่ สวยอยู่ เอฟเฟกต์ชัดจัดเต็มใช้ได้ limited ส้มนะฮะ นี่ขนาด limited ส้มเองนะ เดี๋ยวนี้ skin เขาทำมาสวยนะครับ อ่ะ ไป skill ulti ฟับเข้าไป อ่ะ ไป
สายไปแล้วที่จะหนี
ประมาณนี้นะฮะ skill ultimate นะ
ปล่อยเจ้า
พุ่งมานี่
ชีวิตอยู่
พุ่งมาใกล้ๆหน่อย dash ไปข้างหลังแล้วพุ่งมาแล้วมันเป็นยันเหมือนแบบ เหลืองๆดำๆนะฮะดำเหลืองนะ ถ้าใครชอบแต่งรถทามิยาก็อาจจะ คุ้นชินนะฮะดำเหลืองนะ
อยู่เงียบ
โอเค เป็นแบบจีนๆดำเหลืองยันๆนิดนึงนะครับ
ๆไม่มีวัน
โอเค ก็จบไปแล้ว สวย ผมว่าเป็น skin ที่เอฟเฟกต์ดีที่สุดของเพนนะตอนนี้นะครับ349 คูปองนะ โอเค หมดแล้วฮะกับการรีวิวในวันนี้นะครับ ยังไงถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ